ในอดีตอันไกลโพ้น เมื่อความร้อนจากยุคเหล็กและไฟเริ่มมอดลง บรรดาสิ่งมีชีวิตที่ถูกอบขึ้นโดยแม่มด ก็มีอยู่กระจัดกระจายไปทั่วทุกมุมโลก วันหนึ่ง คุกกี้ในตำนานทั้งห้าได้ปรากฏตัวขึ้น พร้อมกับแยมจิตวิญญาณแสนบริสุทธิ์ ด้วยพลังและสติปัญญา พวกเขาได้รวบรวมเหล่าคุกกี้ และได้รับการสถาปนาเป็นผู้ปกครองอาณาจักร เกิดเป็นยุคแห่งการฟื้นฟูอารยธรรมคุกกี้ แต่แล้วความรุ่งเรืองก็เกิดขึ้นเพียงชั่วคราว ผู้นำความมืดปรากฏตัวขึ้น พร้อมกับเงาแห่งความชั่วร้ายที่คืบคลาน ดินแดนทั้งหมดตกอยู่ในความโกลาหลอีกครั้ง เหล่าคุกกี้ผู้กล้าทั้งห้าได้ยืนหยัดขึ้น และวันหนึ่งในยามสนธยา สงครามกำหนดโชคชะตาของเหล่าคุกกี้ก็ได้เริ่มต้นขึ้นอีกครั้ง CookieRunKingdom